วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกินโปรตีนชาเขียวนะคะ แทนกาแฟนะคะ อันนี้น้ำที่เราไปทำให้มันร้อนมาแล้วนะ จะมาแกะโปรตีนชาเขียวกันเลยนะ นี่เลย นี่ค่ะ ช้อนสีเขียว นี่ 2 สกู๊ปนี่นะคะ จะได้คาเฟอีน 60 มิลลิกรัม เหมือนเรากินกาแฟแก้วหนึ่ง เนี่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองกินแบบกาแฟแก้วหนึ่งก่อน เพราะปกติเวลากินกาแฟก็จะใส่กาแฟดำ 1 ช้อนใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะกินอันนี้แทน ใส่ไปแล้วเราก็คนนะคะ อันนี้ใช้น้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวโปรตีนเนี่ยเขาจะไม่กลัวความร้อนใช่ไหม เหมือนให้นึกถึงไก่ย่างนะ ก็จะไม่เสียคุณค่าโปรตีนนะคะ นี่นะคะ โอเค ชิมนะ ร้อน ร้อนแต่เป่าก่อน ก็มีรสของชาเขียวนะคะ แต่ถ้าใช้ชอบเข้มข้นกว่านี้ก็อาจจะใส่เพิ่มอีกเนาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าวันนี้ไม่กินกาแฟแต่กินโปรตีนชาเขียวช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ